สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เราเดินทางกันมาจนถึงคลิปสุดท้ายนะครับผมนี่ ก็เป็นชุดที่สิบนะครับ เป็นชุดในสัปดาห์ที่สี่นะครับผม ก็ต้องบอกว่า จะต้องตามหาพิกาชูให้ได้นะครับ เพราะว่าเปิดมาทั้งหมดสิบกล่องสิบซองไม่ได้สักใบนะผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าสรุปแล้วยังค้างคาใจนะครับว่ามันมีหรือเปล่านะครับผมใครที่แบบได้ก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะผมจะได้รู้ว่าสรุปแล้วมันมีจริงๆใช่ไหมเพราะว่าผมไม่ได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยครับสำหรับกล่องกล่องนี้ตัวนี้ก็มีชื่อชุด ว่านะผม เร็คโครซานะครับก็เป็นโปเกมอนเทพนะครับผมนี่ มาแกะเลยครับ นี่ครับเป็นโปสเตอร์แล้วก็ นี่ก็เป็นซองการ์ด ด้านในสุดท้ายก็เป็นสติกเกอร์นะครับมีพิกาชูแล้วก็มีอีวีแล้วก็มีหัว นะครับผม สติกเกอร์เนี่ยถ้า มันก็จะแบบคล้ายๆกันนะผมแต่ละ โปสเตอร์นะครับผมแทบจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ตัวโปสเตอร์ก็นี่ครับผมจะมีตัวไคริวและโกซานะครับผมนี่แบบนี้เลย ก็ถือได้ว่าสวยงามนะโปสเตอร์แล้วก็ด้านหลังก็ อันนี้เหมือนจะซ้ำนะเหมือนจะซ้ำกับชุด อะไรสักชุดหนึ่งเนี่ยผมจำได้อยู่ว่าภาพเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบนี้เลย นะครับผม มาแต่ว่าอันนี้เราเอาไว้ก่อนแล้วกันครับที่จะต้องไปลุ้นแน่นอนคือการ์ดด้านในนะครับผม อืมขอภาวนาก่อนแล้วกันนะผม ขอให้ได้ขอให้ได้พิกาชูขอให้ได้พิกาชูมาแกะกันครับ โอ้โหใบแรกมาก็พลังจิตครับผม พลังจิตพลังจิต พิกาชูไปอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ การ์ดใบเดิมซ้ำๆนะผม ใบต่อไปครับ เป็นรูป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 โอ้ธาตุมืดแบ็กกี้นะครับผม ใบต่อไปผมขอขอเป็นรูปสายฟ้าได้ไหมครับสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า โอเคผมรูปดาวแนโคซานะครับ ใบสุดท้าย นี่ครับผมไคริวนะผม ต้องว่าตอนนี้มีไคริวอยู่ประมาณสามใบมั้งครับผม ก็สรุปแล้ว อี พี สุดท้ายชุดสุดท้ายไม่ได้ตัวพิกาชูนะครับผม ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกอยากจะรู้แล้วว่าตัวพิกาชูเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับผมถ้ามีเนี่ย ต้องบอกว่าอาจจะเป็นการ์ด rare ก็ได้นะผมเพราะว่าผมแกะมาทั้งหมดสิบซองสิบชุดเนี่ยไม่ได้พิกาชูเลยสักกะตัวนะผมใครที่ได้ก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันผมจะได้รู้ว่ามันมีจริงๆนะครับก็สี่ซองสี่การ์ดนี้ก็ได้นี่เลยตามมาเลยเป็นการ์ดซ้ำนะผมและโคซ่าแบ็กกี้ ตัวโลพัสนะผมแล้วก็ตัวไคริวนะครับก็เป็นซ้ำมาแบบนี้เลย ถือได้ว่า ซ้ำเยอะมากๆนะครับผม ไม่แน่นะผมอาจจะ อืมจะแลกดีหรือว่าแจกดีนะผม ก็ถ้าใครสนใจก็มาคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นละกันนะผมว่ากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะแจกหรือว่าจะแลกดีนะครับผมโอเคก็เองก็ประมาณนี้ผมเป็นคลิปสุดท้ายที่แบบโคตรสั้นนะผมแล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะมีอะไรต้องพูดแล้วเพราะว่ามันจบแล้วผมไม่ได้พิกาชูละ แล้วก็ อี พี ต่อไปก็น่าจะมีเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวจะมาลุ้นกันดีกว่าว่าตัวชุด Happy Meal นะผมในสัปดาห์ถัดไปจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่านะผมแต่ว่า เท่าที่ผมได้ดูนะผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวตุ๊กตาตุ๊กตุนที่มันแบบเป็นตัวแบบเล็กๆนะผมที่เป็นแบบรูปสัตว์หรือเปล่านะครับผม อันนี้ไม่ใจถ้าเป็นตัวนั้นก็คิดว่านะผมน่าจะผ่านก่อนแล้วกันนะผม แต่ว่าไม่แน่นะผมอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้มี การ์ตูนนะผมอย่างเช่นแบบตัวอ่า อะไรนะผมตัวสีม่วงๆอ่ะที่เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ไปคิดชื่อไม่ออกสติทครับผมตัวสติท ไม่แน่เหมือนกันจะมีเปล่าหรือนะผมจะเป็นตัว มังกรเขี้ยวกุดหรือเปล่านะครับผมโอเคถ้าเป็นแบบสองเรื่องที่ผมพูดไปก็ น่าจะดีนะผมเพราะว่าถ้าเป็นแบบตัวที่ผมพูดไปที่ว่าเป็นของต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นตุ๊ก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 ตุนผมเคยรีวิวไปอยู่นะครับมันจะเป็นแบบเป็นสัตว์นะผม เป็นผึ้งเป็นอะไรต่างๆนานาแต่ว่า มันดูไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่นะโอเคก็คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ได้การ์ดพิกาชูก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันจะได้รู้ว่ามันมีจริงๆหรือเปล่านะครับผมไปแล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับ